สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่ในช่อง E15 Gamer กันนั่นเอง วันนี้ผมจะมาชวนทุกคนเข้า clan นะครับ ชวนท่านผู้ชมเข้า clan นะครับ โอเคมาดู clan เรากันเลย clan เราก็จะชื่อว่า WhiteDog ก็คือหมาสีขาวนะครับ ก็จะมี2คนนะครับ ถ้าจะเข้าได้ก็ต้อง test ครับ ผู้ชายชายสี่หัวหญิงสองหัว อันนี้ก็น่าเป็นคนแรกที่ test ผ่านนะครับ ชายสี่หัวหญิงสองหัวนะครับ โอเคครับ ก็มาเข้ากันเยอะๆนะครับ แล้วก็ส่วนกิจกรรมก็น่ามีประมาณนี้แหละครับ ไม่ต้องทำทัวร์ก็ได้ครับ clan เราไม่ต้องทำทัวร์ก็ได้ครับ ผมเพิ่งสร้างเมื่อวานสดๆร้อนๆครับท่านผู้ชม เพิ่งสร้างเมื่อวานสดๆร้อนๆนี่ใครก็จะมาเข้าก็ต้อง test ก่อนนะครับ ใช้บัตรสร้างห้องของตัวเองนะครับท่านผู้ชม บัตรสร้างห้องของตัวเองนะครับ ใครจะมา test ก็ต้องมีบัตรสร้างห้องนะครับ ส่วนใครที่ ช่างมันช่างมัน โอเคครับ ก็มาเข้ากันเยอะๆนะครับ clan ผม VD เอ้ย อัพ WD นะครับ ตัวย่อก็จะเป็น WD ขอคนพร้อมเปลี่ยนชื่อนะครับ เนี่ย ขอคนพร้อมเปลี่ยนชื่อนะครับท่านผู้ชม ถ้าใครเข้ามาแล้วไม่เปลี่ยนชื่อก็จะโดนเตะออกนะครับ ต้องมีบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับ ต้องมีบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับ โอเค ถามว่าบัตรเปลี่ยนชื่อคืออันไหนเหรอครับ โอเค เดี๋ยวผมจะบอกนะครับ บัตรเปลี่ยนชื่อ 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 ส่งของขวัญต้องมีบัตรเปลี่ยนชื่อ บัตรเปลี่ยนชื่อหายไปไหนอ่ะ ว่าผมหาไม่เจอ
อันเมื่อกี้ไง
อ๋อไม่ใช่อันนี้บัตรสร้างห้องนี่ครับ บัตรเปลี่ยนชื่อสามารถบัตรเปลี่ยนชื่อคือไหนก็คืออันนี้ครับ บัตรเปลี่ยนชื่อนะครับ บัตรเปลี่ยนชื่อโอเคครับ ก็มาเข้ากันเยอะๆนะครับ clan WhiteDog นะครับ ตัวย่อก็ VD นะครับ VD นี่ครับ ใครสนใจก็ add มาเลยครับ 32239190 1 UID ผมนะครับ แต่ถ้าใครตามไม่ทันเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามของคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณครับ